HORO BRIEF สรุปดวง10 นาทีกับอาจารย์มุกสวัสดีค่ะ ชาวช้อนส้อมทุกท่านทั้งหลายนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับพวกเราในเดือน
สิงหาคมค่ะ สิงหา2566ดาวย้ายถึง3ดวง
ดวงทุกท่านนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ เข้าไปติดตามชมเนื้อหาเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ Subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กรุงกิ้งกรุงกิ้ง ให้พวกเราและทีมงานด้วยค่ะ
แล้วอย่าลืมนะคะว่าอันนี้เป็นภาพรวมของทุกคนเพราะจริงๆแล้วบางคนมันดวงดีเวลาทำนายออกมาในภาพรวมก็บอกไปเลยค่ะว่าคูณพันคูณหมื่นไปเลยนะคะว่าคุณจะเฮงขนาดไหนแต่ถ้าเกิดสมมติว่าในพื้นดวงของใครที่ดวงกำลังตกนะคะเวลาทำนายถ้าดีก็ต้อง drop ก็ต้องหารแต่ถ้าเกิดทำนายออกมาในภาพรวมว่ามันแย่มันก็ต้องลงลึกลงไปอีกนะคะซึ่งอันเนี้ยไม่ต้องกังวลค่ะเพราะมีวิธีการเสริมดวงแก้เคล็ดอยู่ท้ายคลิปค่ะ
ลัคนาราศีตุลค่ะ
สวัสดีค่ะชาวช้อนส้อมตุลทั้งหลายนะคะ
กลับเข้าสู่ดวงประจำเดือนนะคะ สิงหาคมกับพวกเราสองคนนะคะอาจารย์มุกและชามพลอยค่ะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องของการงานค่ะอาจารย์
โอเค ชาวตุลการงานของคุณมีดาวเกตกุมข้อแรกบอกก่อนเลยถ้าคุณอยากได้อะไรนะคะคุณต้องการงานให้มันสำเร็จจุดไหน ทั้งเดือนสิงหาคุณขอพรนะใครที่บอกว่าเป็นสายมูอยู่แล้วมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ค่ะ
การนี้แย่ได้ไหม
ต้องพรค่ะ
<laughs>
<laughs> นะคะขอพรใครที่บอกว่าเป็นสายมูที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะที่คุณนับถืออยู่แล้วนะ
ค่ะ
ให้ เน้นๆเลยก็คือขอพรสวดมนต์ขอพรรับรองว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จสูงเพราะว่าจะมีการเขาเรียกว่าได้รับความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครบอกว่าเฮ้ยไม่ค่อยได้เป็นสายมูอันนั้นเดี๋ยวไปฟังตอนช่วงเสริมดวงกันอีกที แต่ว่าใครก็ตามนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเรื่องการงานใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เฮงใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางหรือของศาสตร์ในเรื่องพุทธคุณ
ค่ะ
รับรองว่า
ขึ้น
ขึ้นนะดวงขึ้นต้องบอกงี้นะการเดินทางการเป็นแอร์การเป็นไกด์ขึ้น
อืม ค่ะ
นะแล้วก็
ทุกวันนี้ก็เป็นแอร์อยู่แล้วอาจารย์
แอร์กี่ เก่าเนาะ
<laughs>
เก่าอะโอเค รวมไปถึงเรื่อง IT ด้วยนะคะเรื่อง IT เรื่อง Innovation เรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องแบบสมัยใหม่ล้ำยุคล้ำสมัย
อืม เหนือธรรมชาติด้วย
เหนือธรรมชาติอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของแบบความใครที่ทำอะไรที่เป็นสีเกี่ยวกับเรื่องสีแบบวิ้งวิ้งเนี่ยสีพวกแบบเนี้ยที่มีความ glitter มีความวิ้งพวกนั้นก็จะขายดี product พวกนั้นก็จะขายดี
ค่ะ ต่อด้วยเรื่องการเงินค่ะ
การเงินเนี่ยคุณต้องรีบคว้าไว้เลยนะคว้าการเงินไว้ตั้งแต่ก่อน18สิงหา
อืม
นะต้องบอกชาวตุลอย่างนี้ก่อน การเงินต้องคว้ากอบโกยมาให้มากที่สุดเพราะว่าหลัง
โกยอืม
18 สิงหาการเงินจะตกวินาศ
โอ้โห
คุณจะมีเรื่องให้ใช้จ่ายค่ะนะ คู่ครอง partner หุ้นส่วน คนสนิทรอบตัวคนสนิทเลยนะ ต้องสนิทนะ อาจจะทำให้คุณมีโอกาสจ่ายตังค์
อืม
โดยไม่เจตนา โดยไม่ตั้งใจ บางทีอ่ะมันจำเป็น หรือบางทีต้องควัก
ต้องควักอืม
หรือบางทีมันเป็นกฎของแรงดึงดูดอะไรบางอย่างที่แบบให้เขาให้เขา
มีอะไรไม่รู้มากระซิบ
ให้เขา อย่างเงี้ยเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทางที่ดีข้อแรกคือมีสตินะมีสตินะคะข้อที่สอง อะไรที่มันจำเป็นต้องจ่ายมันจะเกิดขึ้นในช่วงนี้คุณก็รีบกอบโกยและรีบ
ค่ะ
save เงินเอาไว้ตั้งแต่ก่อนสิงหาค่ะใครที่ฟังตั้งแต่ตอนนี้
เซฟเลยตอนนี้
save เลยเก็บตังค์เลยนะคะแต่ยังไงก็ตามมีเรื่องให้จ่ายแต่ก็มีโอกาสที่จะเข้าเพราะว่าดาวหลายดวงที่มันอยู่ในภพลาภะที่เป็นโอกาสให้กับคุณดีๆมันก็เข้ามาเหมือนกันนะคะนั่นก็คือคุณมีโอกาสที่จะมีโชคอยู่บ้าง
อื ม ค่ะ
มีโชคกับลูกค้าใครที่บอกว่าแบบมีโชคกับลูกค้ามีโชคกับ สิ่ง แวดล้อมรอบตัวมีโชคกับตำแหน่งหน้าที่การงาน
อืม
นึกออกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่บอกว่าเฮ้ยได้เงินเป็นค่าคอมหรือ incentive หรือ commission อะไรต่างๆคุณก็มีโอกาสได้เป็นกอบเป็นกำ พอสมควร
อืม นายนงนายหน้าโบรกเกอร์ก็ยัง
ถูกต้องในโรงเรียนหน้าโบเกอร์นี้คือเหมาะมากสำหรับคุณในช่วงนี้ค่ะ
อ่า ค่ะต่อด้วยเรื่องความรักค่ะอาจารย์
ดาวพฤหัสยังเล็งรักอยู่นะคะ
ค่ะ
แล้วราหูก็อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยจะได้จะได้ทำไมไม่ได้
อืม
จะดีจะดีทำไมไม่ดี
ค่ะ
มันจะมันมีแต่คำว่าจะมันน่าเบื่อ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้แต่เราน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยต้องพูดอย่างนี้นะคะว่าใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าบางคนเนี่ยมันคล้ายๆเหมือนมันมีทั้งขั้วบวกขั้วลบพลังสองอันที่มาอยู่ในเรื่องของความรัก
ค่ะ
บางทีถ้าเกิดสมมติว่าคุณได้มาช่วงนี้มันอาจจะไม่ดีก็ได้นะคะให้คิดในมุมนี้แต่ในบางคนเนี่ยดวงอ่ะพื้นดวงของเขาอ่ะเรื่องความรักมันโดดเด่น
ค่ะ
นะถ้าพื้นดวงเรื่องความรักมันโดดเด่นสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ สิ่งดีๆเขาก็จะเข้ามาพอเขาเข้ามามันก็จะหุกติดมันก็จะได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่ได้โดดเด่นหรือบางทีอ่ะเราอาจจะดีมากเกินไปหาคนดีพอยังไม่ได้
อืม อืม
ค่ะเพราะว่าดาวคู่ดาวพฤหัสเป็นราชาโชคนะต้องเจอคนดีพอจริงๆนะต้องดีพอและสีเรามันไม่เข้ากันมันอาจจะลอยๆอยู่ลอยๆอยู่อาจจะต้องรอราหูย้ายเดือนตุลาอีกรอบนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะตอนนี้รับรองว่าคนไม่มีคู่ก็จะมีโอกาสที่จะได้แรมๆกันบ้างส่วนคนที่มีคู่แล้วนะไอ้ซึ่งคนที่มีคู่แล้วเนี่ยแหละเขาเรียกว่าบวกบวกลบลบ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
อ่า
ดีก็ดีใจหายร้ายก็ร้ายน่ากลัวเพราะฉะนั้นเช็คดวงดีกว่าค่ะเรื่องนี้ไม่พูดเยอะไม่พูดยาวเพราะว่า
อืม
ขั้วบวกขั้วลบมันอยู่ด้วยกันราหูพฤหัสอยู่ด้วยกันโอ้โห มันพูดยาก อยู่ที่พื้นดวง
<chuckles> ใช่สำหรับใครที่อยากจะเช็คพื้นดวงส่วนตัวนะคะ
ต่อ
หรือว่าดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดเข้ามาใน LINE แอดนะคะ @horobrief ได้เลยค่ะ
ค่ะ
เรามาต่อกันที่เรื่องของสุขภาพค่ะอาจารย์
บอกเลยนะคะว่า ตั้งแต่ 18 สิงหาเป็นต้นไป ให้คุณระมัดระวังในเรื่องของตับไตไส้พุงช่องลมช่องท้อง
<chuckles> ค่ะ
นะคะ เรื่องของระบบลำไส้ นะ อันเนี้ยจะมีโอกาสถ่ายไม่ค่อยดี บางคนบอกว่าเป็นตั้งแต่ช่วงประมาณแบบปลายเดือนกรกฎาละมันยาวมา
ค่ะ
แต่บอกก่อนว่าช่วงประมาณกลางเดือนสิงหาเขาเรียกว่ามันเริ่มแบบอาจจะมีความเรื้อรัง และอาจจะทำให้คุณต้องแบบไปส่องกล้อง
อืม
หรือไปตรวจสอบ หรือไปตรวจเช็ค หรือแบบมีอะไรบางอย่าง
ค่ะ
ให้ไปตรวจเช็คนะคะ
แก้และเสริมยังไงได้บ้างคะอาจารย์
เมื่อกี้นี้ที่มีการติดค้างอยู่ มันคือเรื่องอะไรนะชามพลอย
งานค่ะอาจารย์
โอเค ออกงานที่บอกว่าใครที่ไม่ใช่สายมู แล้วตอนนี้งานที่บอกว่าเส็งเคร่งต้องทำยังไงนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องรู้เลยว่า งานแก้โดยการที่คุณต้องยังไงก็ตาม ถ้าคุณปฏิบัติธรรมได้ ถือศีลได้ คุณควรทำนะ คุณควรทำ เพราะช่วงเนี้ยถ้าคุณอยากได้งานอย่างแน่วแน่มากจริงๆ ทำเถอะ
ค่ะ
รับรองว่า ช่วยสัก 10% 20% และ
เยอะนะ
เยอะเยอะเยอะ อีกข้อ2ไปไหว้พระพรหม
ค่ะ
นะคะ ไหว้พระพรหมค่ะ พระพรหมจะช่วยคุณในเรื่องการงาน เพราะตอนนี้ท่านอยู่ในตำแหน่งการงานของผืนดวง ของเขาเรียกว่าอยู่บนตำแหน่งของดาวจรนะคะ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้พลังในเรื่องงานของคุณเขาจรมาคือพระพรหม
ตรงอืม
นะคะ ในฝั่งฮินดูนะ แต่ถ้าเกิดสมมติในฝั่งด้านอื่นๆ ก็คือจะมีคือการไปไหว้พระ ตรงเนี้ยคือช่วยอยู่แล้ว ปฏิบัติธรรมคือช่วยอยู่แล้ว เพราะดาวพฤหัสอะเล็งคุณอยู่
ค่ะ
รับรองว่าจะทำให้คุณได้รับความสำเร็จแน่นอน
ดีขึ้นแน่นอน อ่า
ค่ะ
ต่อด้วยเรื่องสีค่ะอาจารย์
สีส้มแสดยังดีอยู่ยังเฮงอยู่ยังปังอยู่คุณใช้
ค่ะ
glitter ได้เลย
ค่ะ
อะไรที่เป็น glitter คุณใช้ได้เลย เพราะว่าอยู่ในช่วงช่องของการงานให้คุณมีงานที่ดี ดาวอาทิตย์คุณใช้ได้เลย เป็นลาภะเป็นลาภ สีเขียวใช้ได้เลย เป็นอะไรที่ดีมาก สีฟ้าใช้ได้เหมือนกัน
โอ้ใช้ได้หลายสีนะเนี่ย
งดสีชมพูค่ะ
อืม
งดสีชมพูนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งพยายามงดสีขาวดำ
ค่ะ
นะ เพราะว่ามัน จะทำให้คุณยิ่งซึม
อืม
งดสีขาวดำค่ะ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของจิวเวลรี่ จิวเวลรี่คือเสริมได้มาก เพราะว่าพวกเราทดลองกันมาเป็นปีๆนะคะ แล้วเฉดสีของจิวเวลรี่ก็ควรเป็นเฉดสีที่ค่อนข้างเห็นชัด แล้วก็สีค่อนข้างเข้มนะ และสีค่อนข้างตรงที่จะเสริมได้มีพลังพอสมควรนะคะ สำหรับคุณในเรื่องของจิวเวลรี่ที่จะแนะนำเป็นแหวน
ค่ะ
นะ เพราะว่าแหวนเนี่ยสามารถที่จะแก้ได้ง่าย แล้วก็ค่อนข้างครบ สิ่งที่คุณอยากจะได้คือเงิน นะคือเงินให้ใส่เพชร กับพลอยสีฟ้า
ค่ะ
คู่กัน
ค่ะ
นะคะคู่กันในนิ้วนางข้างซ้าย
ค่ะ
ใส่ได้เลย
ใส่ซ้อนกันไปเลยสองวงก็ได้
ใช่ บางคนถ้าบอกว่าเฮ้ยอยากได้ความรักด้วย ก็คือเพชร พลอยสีฟ้าและพลอยสีแสดใส่นิ้วนางข้างซ้าย3อันซ้อนไปได้เลย
อืม
นะแต่ถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยหนาไปเยอะไป ก็คือใครอยากได้เรื่องการเงินก็คือ เพชร พลอยสีฟ้าใส่คู่กันนิ้วนางข้างซ้าย อันนี้ก็มีโอกาสในเรื่องของงานด้วยเงินก็จะเข้ามาโอกาสของการงานด้วย
ค่ะ
แต่คุณจะเลี่ยงไม่ได้นะเพราะหลัง18เนี่ยมันจะมีโอกาสในเรื่องของการเสียเงินจริงๆเพราะดาวมันย้ายไปให้ เสียตังค์อะ
ค่ะ
ต่อมาถ้าคุณอยากเสริมเรื่องความรักพลอยสีส้มค่ะพลอยสีส้มใส่ไปที่ตรงไหนนะคะนิ้วกลางข้างขวาแบบอาจารย์
ค่ะ
ใส่พลอยสีส้ม
ได้เลย
ได้เลยหรือใครอยากเน้นเน้นเลยนะ ส้มและฟ้าสแต็กกันนิ้วกลางข้างขวา
อืม
อันนี้รับรองว่า เห็นผลที่สุด
<laughs> ส่วนร้านแนะนำนะคะเดี๋ยวจะขึ้นมาให้ QR code ข้างล่างนะคะชื่อว่า Ritually นะคะร้านนี้นะคะอาจารย์นะคะเป็นคนคัดเนื้อพลอยนะคะแล้วก็สีพลอยนะคะที่สามารถเสริมดวงได้อย่างแท้จริงนะคะลองไปสอบถามแล้วก็สั่งซื้อกันได้ค่ะยังไงขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ